Audio Jungle.
ที่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานแถลงข่าวเปิดสายการบินดอนเมืองเพชรบูรณ์ดอนเมืองโดยมีนายศสุธาวิชัยธนพัฒน์ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์นายบรรจงพัฒโนไทยประธานบริษัท เอส พี Logistics นายภัทรพรนนทจิตผู้บริหารสายการบินนกแอร์และนางสาวนิตยาด้วงมโนผู้จัดการสายการบินนกแอร์จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมแถลงข่าวเปิดสายการบินซึ่งเช่าเหมาลำสายการบินของนกแอร์บินตรงจากดอนเมืองถึงเพชรบูรณ์และกลับดอนเมืองสัปดาห์ละสองเที่ยวบินคือวันจันทร์และวันเสาร์ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านโดยจะเริ่มบินเที่ยวบินปฐมฤกษ์วันที่สองมิถุนายนที่จะถึงนี้นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบูรณ์มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกว่า สองล้านสองหมื่น คนและในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีเป้าหมายที่จะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเป็น สองล้านหกแสน คนซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายอาทิอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่จังหวัดเพชรบูรณ์กำลังผลักดันเป็นมรดกโลกวัดธรรมยานวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่มีความงดงามมีเขาค้อภูทับเบิกอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่จังหวัดเพชรบูรณ์กำลังจะผลักดันจัดตั้งเป็นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์อีกหลายแห่งซึ่งการที่มีสายการบินมาลงที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นก็จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้านนายบรรจงพัฒโนไทยประธานบริษัท เอส พี Logistics กล่าวว่าสำหรับการเปิดสายการบินในครั้งนี้บริษัท เอส พี Logistics ได้ดำเนินการเช่าเหมาลำสายการบินของนกแอร์โดยเปิดบินตรงดอนเมืองเพชรบูรณ์และดอนเมืองสัปดาห์ละสองเที่ยวบินวันจันทร์และวันเสาร์เป็นเครื่องแบบใบพัดมีหกสิบหกที่นั่งทำการบินจากดอนเมืองในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและบินออกจากเพชรบูรณ์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีใช้เวลาบินหนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่านเฉพาะขาเดียวโดยจะเริ่มบินเที่ยวปฐมฤกษ์วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยการเปิดสายการบินในครั้งนี้หากมีผู้ใช้บริการจำนวนมากก็มีแผนการที่จะเพิ่มจำนวนเที่ยวบินในอนาคตสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อจองตั๋วได้ที่บริษัท เอส พี Logistics โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด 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 ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด สาม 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 ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า
เป็น